สวัสดีค่ะพี่น้องมื้อนี้ยายพรกับฟ้าวเข้าป่าอีกพี่น้อง เพราะว่ามื้อวานนี่มาเก็บเอาไปให้คนจีน เพิ่นว่าเอามาให้ฉันอีกแน่ว่าซั่นยายพรก็ได้โอกาสมาถ่ายคลิปให้พี่น้องเฮาเบิ่งนำมาเก็บเห็ดไปให้เพิ่นเบิ่งนำเนาะค่ะเนาะโอ้ให้เพิ่นกินนำพี่น้องโอ้ยเว้าผิด อันย้อนว่าฟ้าวพี่น้อง โอเคเนาะค่ะเนาะเฮามาเก็บกันเลยค่ะป๊าดเห็ดอีหยังมาโผดมาพ้อคักแท้พี่น้องงามคักงามแน่ มื้อวานก็ได้ไปให้พี่น้องเฮาอันร้านจีนมื้อนี้ข้อยก็สิอาสามาเก็บให้เพิ่นอีกเนาะค่ะเนาะเพราะว่าข้อยก็สิได้ถ่ายคลิปให้พี่น้องเฮาเบิ่งนำพี่น้องป๊าดงามคักงามแน่เบิ่งแหน่โพดพ้อคักบ่พี่น้องเห็ดกำลังงามเลยพี่น้องอ้อมต่ออยู่เอาโลดมาเบิ่งว่าต่อนี่เพิ่นสิได้หลายปานใดเนาะค่ะเนาะป๊าดเห็ดอะไรจะสวยงามขนาดนี้พี่น้องปีนี้เพิ่นสิพาต่อบินพุ่นตอนนี้พี่น้องมันหลายคักหลายแน่ปานนี้เบิ่งแหน่ป๊าดพี่น้องสะอ่อนนำข่อยบ่เบิ่งแหน่ขาใหญ่ๆอ้วนๆเลย เบิ่งพี่น้อง ป๊าดเพิ่นคือสิขอบคุณยายพรเนาะพี่น้องเนาะ อันเพิ่นดอกใหญ่ขาอ้วนพร้อมเนาะค่ะ โอ้ย เบิ่งพี่น้อง เบิ่งแหน่งามคักบ่ เบิ่งดูอลังการงานสร้างพี่น้องเอ้ย ต่อเดียว เบิ่งจงเพิ่นไว้นำพี่น้อง เบิ่งพี่น้องตอนนี้ก็งามงามมา อัน โอ้ย โงยเอาโลดพี่น้อง อัน โพดพ่อคักนะพี่น้องเนาะเบิ่งดู พี่น้องมึงดูงามคักบ่ ป๊าดเห็ดกำลังงามพี่น้องเอ้ย มาเก็บเห็ดสองต่อพี่น้องสิเต็มถุงแล้วเด้ โอ้ย มาโงยซอยกันดูพี่น้อง สิโงยทางใดเนี่ย ป๊า ป๊าดพี่น้องบ่งามคักบ่อ้วนตุกปุกเลย เอา ป๊า เบิ่งพี่น้องเบิ่ง กำลังตุกปุกติกปิกกำลังเป็นตากินแซ่บโอ้ย เบิ่ง เบิ่งพี่น้องสองต่อสิเต็มถุงแล้วไปไปพี่น้อง อัน คุณน่ะต่อหนึ่งพี่น้องมาเบิ่งทางนี้ดูป๊าดเห็ด เต็มป่านี่เลยพี่น้อง ว้ายตอนนี้ก็งามเบิ่งเนี่ย เฮามาหาเอาอันงามๆเนาะค่ะเนาะเบิ่ง ป๊าดดอกใหญ่ๆอ้วนๆเลย เห็ดบ่อึดบ่อยากเด้อบาดนี้พี่น้องเอ้ยคิดฮอด ทางประเทศไทยเฮาเนาะค่ะเนาะ เบิ่งนี่ โพดพ่อครับว่าพี่น้องโอเคเนาะค่ะเนาะ กำลังขึ้นกระพองกันพี่น้องเอ้ย อัน เบิ่งนี่ สิบ่ให้ข่อยสะอ่อนจังไดพี่น้องดอกสวยรวยอยู่ โอเคค่ะเดี๋ยวไปอัน เบิ่งต่อใหม่พี่น้อง พูดนะพี่น้องเห็นบ่โอ้ย มาทางนี้พี่น้องมาทางนี้ เห็ดอะไรจะเยอะขนาดนี้พี่น้องพุ่นน่ะ โอ้ย สิร้องเพลงหยังล่ะพี่น้อง เบิ่ง ข่อยสิหาเอาตั้งแต่งามๆเด้อพี่น้องเด้อ เบิ่งแหน่แต่ละเหงาพี่น้อง ยายพรมาโชคดีแท้พี่น้องมาพ้อเห็ดงาม เบิ่งแหน่ อันนี้ฮอยคนมาเก็บล่ะพี่น้องมึงดู ฮอยเพิ่นมาเก็บเอา ป๊าดมุมนี่พี่น้องมาเบิ่งดูคือดอกใหญ่ดอกอ้วนคักแท้ เบิ่ง จะหาเอาตั้งแต่สวยๆเด้อค่ะเด้อ อัน เพราะว่าเห็ดบ่อึดบ่อยาก <laughs> พี่น้องยายพรก็เว้าคักเนาะเห็ดบ่อึดบ่อยากว่าซั่น อันมาพ้อหม่องเพิ่นแล้วพี่น้องก็เลยเห็ดอัน มันเป็นฤดูกาลของเพิ่นเนาะค่ะเนาะเป็นฤดูกาลของเห็ดตัวนี้พี่น้องเบิ่งแหน่ ป๊าดงามคัก งามคักพี่น้องเบิ่งแหน่ เห็ดอะไรจะสวยขนาดนี้พี่น้อง โอเคเนาะค่ะเนาะ เห็ดงามคักเก็บบ่ถูกละพี่น้อง อันนี้สิปล่อยเพิ่นไว้โอ้ยเอาเอาอันนี้ก่อนพี่น้องคือทรงงามคักแท้นี่เบิ่งดู ข่อยสิหาเอาแต่งามๆเด้พี่น้อง <laughs> เออถ้าบ่งามข่อยก็สิบ่เอาข่อยเพราะว่าเห็ดเพิ่นบ่ เห็ดเพิ่นหลายเนาะค่ะเนาะ อืมตอนนี้ก็งาม เบิ่งแหน่ตุ๊กปุกอยู่พี่น้องเบิ่งแหน่ งามคัก พี่น้องเบิ่งเห็ดข่อยข่อยบ่ทันได้ตัดขาเด้ งามคักบ่โอเคเนาะค่ะเนาะ โอ้ยพี่น้องเห็ด <laughs> เห็ดอีหยังมาโพดมาพ้อคักแต่พี่น้อง เบิ่ง ยายพรพ้อเห็ดเก็บลูกเดียวพี่น้องเอ้ยข่อยบ่มีคำสิเว้า เห็ดงามมื้อวานก็บ่งามปานนี้มื้อนี้เห็ดคืองามคักแท้พี่น้อง ป๊าดเห็ดพี่น้องเห็ด เบิ่งแหน่ ป๊าดเห็ดดอกใหญ่ป่านนี้สิมีอีกบ่พี่น้องเบิ่งขาเพิ่นดู ตุกปุกอยู่ โอ้ย ป๊าดยายพรอีหยังมาโชคดีคักแท้พี่น้อง <laughs> จังได้จังค่อยมาพ้อเห็ดงามคักงามแน่เนาะค่ะเนาะ เบิ่ง ป๊าดเห็ดขอนสนพี่น้อง เห็ด เบิ่งงามคักพี่น้อง โอ้ยขอละสอนอันนี้จงเพิ่นไว้ก่อน ป๊าดพี่น้อง เอิ้นหาพี่น้องมาเก็บซอยแล้วเด้อบาดที่นี่ เห็ดยังมาโพดพ้อคักแท้พี่น้อง โอ้ยพวกเจ้าเด้มือมาเก็บซอยข่อยแน่มาคือหลายคักแท้นี่ ยายพรกะ ขอบคุณ เอฟ ซี ทุกๆท่านเนาะค่ะเนาะ ยายพรก็คิดฮอดทุกๆท่านล่ะค่ะแต่ว่ายากเฮ็ดงานเด้อค่ะเด้อยายพรยากเฮ็ดงาน ก็เลยบ่ใครได้เข้าป่าเห็ดเนาะค่ะเนาะโดนๆก็เข้าเที่ยนึง พี่น้อง ป๊าดต่อนี่พอเลยล่ะพี่น้องต่อเดียวนี่ เบิ่งแหน่ ว้า เห็ดแม่พี่น้อง มาโพดพ้อคักแท้ ข่อยระเบิดคำสิเว้า เบิ่ง ป๊าด เบิ่งแหน่มันก็โพดพ้ออีหลีเด้พี่น้องขาเพิ่นอวบอ้วน เบิ่ง พี่น้องอยากเห็นความงามคักบ่งามคักงามแน่เบิ่งแหน่ งามแบบนี้บ่มีอีกแล้วพี่น้องเห็ด เอายายพรก็สิพาย่างอ้อมต่อนี่ล่ะพี่น้อง ป๊าด เห็ดอันธรรมชาติเนาะค่ะเนาะ ป่าเพิ่นอุดมสมบูรณ์พี่น้องเอ้ยเห็ดก็ได้เบิ่งแหน่ เอาเห็ดอัน <coughs> เพิ่นหักล่ะพี่น้อง โอ้ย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 เบิ่ง โพดพ่อคักบ่พี่น้อง อันนี้เพิ่นกำลังเป็นจีเอาจงเพิ่นไว้ก่อนเนาะค่ะเนาะ โอ้ยข่อยเจ็บบ่ถืกพี่น้อง มาเบิ่งทางนี้พี่น้องบาดที่นี่เห็ด โอ้ย พี่น้อง ป๊าดเห็ดพี่น้องเห็ด โอ้ยอันนี้ก็ดอกใหญ่พี่น้องนี่ ยายพรสิหาเอาแต่ดอกใหญ่ๆเด้อค่ะเด้อเบิ่งแหน่ เบิ่ง ปาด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 เห็ดพี่น้องเห็ด โอ้ย โพดพ่อคักเนาะพี่น้องเนาะ เบิ่งแหน่ เออ งวยอารมณ์ล่ะพี่น้องเบิ่งแหน่ ปาด โอเคเนาะค่ะเนาะยายพรก็ก็จะขอจบคลิปส่ำนี้เด้อค่ะเด้อ โอ้ย พี่น้องขอสิไปจบหม้องงามๆดอกพี่น้องบุญน่ะ เบิ่งเห็ด เห็ดพี่น้องเห็ด ยืนงงในดงเห็ดล่ะพี่น้องเบิ่งโพดพ่อคักบ่งามคักงามแน่โอเคเนาะค่ะเนาะ ยายพรก็ขอกล่าวคำว่าขอบคุณทุกๆท่านเด้อค่ะเด้อ ขอให้ทุกท่านสุขภาพแข็งแรงนะคะสวัสดีค่ะ เจอกันคลิปหน้านะคะ อันนี้สรุปเห็ดให้เบิ่งเนาะค่ะเนาะเก็บเห็ด <laughs> เต็มถุงเลยพี่น้องโอเคเนาะค่ะเนาะ
บนภูเขา ท้องฟ้า อันสวยงาม เอาวิวสวยๆงามๆมาให้พี่น้องเราเบิ่งนำกันเนาะค่ะเนาะ อันนี้ยายพรพาย่างเบิ่งบนเขาพี่น้อง เพิ่นมีกิจกรรมให้เด็กน้อยเล่นหลายอย่าง อันนี้ก็คือกิจกรรมนั่งลวดสลิงบ่พี่น้อง อันนี้ก็คือปั่นจักรยานลงภูเขาพี่น้อง เด็กน้อยมักขนาดเลยนี่ แล้วก็มีตัว ตัวอูฐบ่พี่น้องนี่บ้านเราเอิ้นหยังก่อนนี่ ตัวอูฐ รึตัวหยังบุพี่น้องเอาเบิ่งเอาโลด อันนี้ถ้าผู้ใดอยากจูงก็ต้องจ้างจูงเด้อค่ะเด้อ มีหลายโตอยู่ค่ะ โอเคค่ะ อันนี้เอาภาพสวยๆมาให้ดูกันนะคะ ยายพรขอกล่าวคำว่าขอบคุณค่ะ